สวัสดีอีกรอบหนึ่ง
สำบายดีพี่น้องตอนค่ำๆบ่ทันกลับ
มาหากับมาส่ง
เดี๋ยว เคลียร์คลิปนี้แล้วแต่สิกลับ คลิปนี้ก็มี เอฟ ซี เพิ่นถามมา
ถามว่า
ใช้โทรศัพท์มีคำถามอยู่นะ
บอกมี
ฮะ
โทรศัพท์เป็นเงินบ่เติมพี่น้องเอ้ยโอ้มีเงินในโทรศัพท์ว่าแนวไหนก็เอาเท่าที่จื้อก็ได้เนาะพี่น้อง
เจอเอาพี่น้อง
อืมจื้อเอาก็ได้อืม
บ่ดังบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อเสียงบ่ดังปานใดมื้อนี้ก็มี เอฟ ซี ถามมา
ว่า
หลายเทื่อหลายครั้งคือ
คือว่า
เพิ่นถามมาว่า
ว่า
รู้จักกันได้แนวใด
รู้จักกันได้แนวใดบ่
แรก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 ๆเออแรกแรกๆ
แรกๆ อ๋อตอนแรกๆอันนี้คือให้ข่อยตอบหรือเจ้าสิตอบเอง
เจ้าแล้วเป็นคนตอบเจ้ารู้จักข้อยได้แนวใดผู้ผู้ผู้รู้จักเฮาพี่น้องเฮานะบ่
รู้จักเพิ่นน่ะตั้งแต่เดือนเจ็ดเนาะเดือนเจ็ดพี่น้องเดือนเจ็ดนั่นแหละรู้จักเพิ่นบางเพิ่นไปเพิ่นไปซอยไถนาไปบ่บ่อยบ่ใส่เกียร์สองนะก็รู้จักมาเลยแต่ก็เอ๊ะพ่อแปลกใจเพิ่นมีช่องอยู่บ่ผู้นี้นะยังคิดอยู่เลยคิดว่าเพิ่นน่ะบ่ได้มีช่องบ่ได้เฮ็ดอันอันนี้คือกันบัดอันพิมพ์เข้าไปว่าอันบ่ดาวันนาบ่ก็มีช่องเห็นแล้วก็ติดตามเพิ่นแล้วก็เป็นเพื่อนหากอันหากบ่ทันได้รู้จักกันนั้นแบบว่าคักแน่หรอกแค่แค่เบิ่งๆค่ะเด้แต่หากอัน
อืม
<coughs> ก็ให้กันเด้ออันแต่บัดนี้อันพอเราไปค้นนั่นชื่อในเฟซแต่บ่ขึ้นชื่อเพิ่นน่ะบ่ขึ้นบ่เห็น
ต่อพี่น้องลืมลืมบทแล้วเด้
ลืมหมดแล้วฮอดไสเลยเนาะข้อยก็ลืมแล้วเด้
ฮอดไถนาเลขสองคือเพิ่นเห็นเราอั่นอยู่อยู่ใน YouTube นั่นแหละพี่น้องซึ่งเราก็บ่ได้รู้เลยว่า <laughs> เรานี่บ่ได้รู้หยังเลย
อืม
คือเพิ่นเป็นคนรู้จักเราพี่น้อง
ข้อยเป็นคนรู้จักเจ้าก่อนบ่อือ
อืมมา
มาบ่เจ้าแรงอยู่เนาะแล้วแล้วต่อไว้ไว้อ๋อแล้วข้อยน่ะไปค้นหาในเฟซแล้วมันบ่เห็นว่าอันชื่อเพิ่นนั่นมันบ่ขึ้นแล้วมื้อนั้นจักแนวใดดอกมีผักก็บ่บ่รู้คือกันไปค้นหาบ่เจอพอดีหลายมื้อได้ที่ค้นหาน่ะบ่เห็น ตอนแรกก็บ่ได้คิดว่าสิมักดอกคิดแบบเป็นตาซังอะไรก็บ่ อันนี้บอกความจริงเลยบ่มีหลังไมค์
เป็นตาซังว่าซั้นพี่น้องเอ้ย
เออเบิ่งแล้วเป็นตาซังอะไรบ่รู้ก็มันก็บ่ได้ว่าซังอัน <coughs> เบิดทุกอย่างดอกบางเทื่อก็แบบมันใสหั้นนะเทื่อก็บ่ได้แบบบ่ได้เกลียดบ่ได้อันนั้นดอก
เป็นตาซังเพิ่นว่ามาดย่างปานขี้โกขี้เกียจ
<laughs> เอาแบบว่าเนาะ แล้วแบบ พอเป็นหมู่ปุ๊บฮับปั๊บอันนี้
ยังบ่รับ
เอาอันนี้ฮับอันนี้
รับแล้วซั้นบ่
มันก็คอประมาณห้านาทีเจ้าก็ฮับลูก
อืม
คอแล้วก็ฮับลูก แล้วก็ทักหาได้สำบายดีข่อยทักหาเพิ่นก่อน
คือเราบ่ได้รู้หยังเป็นปกติแบบว่า ถ้า เอฟ ซี เพิ่นทักหาประจำหั้นแหละ
อืม
คือทักแล้วก็ ส่วนหลายก็ทักแล้วก็คุยกันหน่อยหนึ่งแล้วก็อย่าไปเลย อันนี้ก็ไปส่องรูป หือ เลยอันนี้ ไปส่องรูปหือ
ถึกใจเธอ
คือถูกตาวะผู้นี้ <laughs> ก็ ก็บ่ได้มีสิทธิ์ว่า อันนั้นดอก ก็ ก็แค่คิดในใจว่ามันถูกตา แล้วก็เฉยเฉยไว้อีก
เพิ่นละเล่นโตกะดอกพี่น้องเอ้ย
ก็เฉยเฉยไว้
เล่นโตแฮง เห็นอะไรบัดนี้
เฉยไว้แล้วเพิ่นก็ทัก เพิ่นทักบัดนี้ เพิ่นทักมา แล้วก็ถามหั้นถามนี่ เพิ่นก็มาตั๋วเราว่าเพิ่นน่ะมีลูกหนึ่ง
อืมแล้วบอกแม่
อะ ตั๋วเราว่ามีลูกหนึ่ง
รู้เขา ตะกี้ก็บ่ได้มากับตัวไปซื้อว่าไปซื้อเลยบ่คิดว่าสิมาได้มาเจอมาพ้อกันได้พี่น้องเอ้ย
ตั๋วเราว่าลูกหนึ่ง
แบบ
ลูกหนึ่งเราก็ยังคุยคือเก่าอยู่เดะ ลูกหนึ่งก็เราผัดบ่ได้ไปทางใด
อืม ที่เว้านั่นคือลองใจเบิ่งว่าเพิ่นสิแนวใดสิคิดแนวใดหั้นนะ เพิ่นก็เชื่ออีกเด้อพี่น้อง
ตั๋วเราก็เชื่ออีกเนาะ โอ๊ย เราคือเชื่อคนง่ายแท้วะ เชื่ออีกเดะ บัดนี้ประมาณสามมื้อผ่านไป
เชื่อ
เพิ่นว่ามี ข้อยมีแนวสิบอกเพิ่นว่า เอ้า
โอ้ยว่าใครหนากันอย่างนี้เนาะ
เอ้า ก่อนสิได้รู้จักกันนี่ก็แม่นสิธรรมดาอยู่เนาะ มีการ ลองใจลองตัวกันเกิดขึ้น สองสามมื้อเพิ่นว่าข้อยสิมีแนวสิบอกเจ้า ข้อยบ่ได้มีลูกเด้อเพิ่นว่าอ้าว
เอาเอาตรงตามตรงตอนนั้นเรายังอยู่กรุงเทพเรายังบ่ได้เคยเห็นเพิ่นเรายังทำงานอยู่กรุงเทพ
อืม รู้จักกันจักเดือนจั่งได้ขึ้นมานะ
เกือบสองเดือนพี่น้องเกือบสองเดือนนี่แหละ
คุยกันได้เกือบสองเดือนพี่น้องเอ้ย
ไหวบ่พี่น้อง
คุยกันอยู่กรุงเทพหั้นนะ
เกือบเกือบสองเดือน แม่นแหละ
สองเดือนนี่แหละเนาะ ซึ่งเราก็แบบบ่ได้คิด
ตั้งแต่ตั้งแต่ขอเป็นหมู่ฮับนะก็ อันสองมื้อมื้อหนึ่งบ่
อืม
มื้อหนึ่งมื้อที่สองอะโทรมาหาก็เว้ากันมาเลย
เว้ากันเลยเนาะ
อืม
ซึ่งทำอิฐน่ะ เราไถนาเราไปไถนาช่วยบ่าวบอยเด้ต่อไปเนาะ นั่นแหละแล้วก็มี เอฟ ซี ถามมาอีกไปทำงานกรุงเทพจักปี
ทำงานกรุงเทพจักปีบ่
อืม
ทำแต่ยังน้อยๆพุ่น เพื่อที่ได้มาฮอดจุดจุดนี้ก็บ่แม่น บ่แม่นของง่ายกันลำบากมาหลายพี่น้องเอ้ย เป็นลูกน้องเขาตื่นแต่เลิกๆ
นั่งก็บ่ได้นั่งเดะ
เฮ็ดแต่น้อยจนใหญ่พี่น้องเอ้ยแต่ว่ามาพักซะเมื่อย
ประมาณจักปี
เฮ็ดงานอีหลีน่ะเนาะ
อืม
แต่ประมาณสิบหกพุ่นพี่น้องเอ้ย เฮ็ดงานนะอีหลีเด้แบบว่าอยากไปกรุงเทพอยากไปอยากไป
อืม
คือที่บ้านมันบ่มีน้อยหาหั้นเด้แต่ก็อยากเรียนนำอยู่หักจำเป็นเด้ มันก็เลยได้ไป เงินก็บ่มี คือว่าแล้วสถานะก็จนแน่ ก็เลยอยากไปหาทางกรุงพู้นแหละฝากชีวิตไว้เลยแต่ยังน้อยๆพู้น <coughs> หาก็บ่พอสิได้เงินเดือนห้าพันหนึ่ง
โอ้ยแต่กี้เงินเดือนห้าพันหกพัน
<coughs> แม่นพี่น้อง
เงินเดือนแต่กี้นะ
เงินเดือนห้าพัน บัดนี้กินอยู่เด้ได้เก็บอยู่เงินเดือนห้าพันก็ได้เก็บอยู่สองพัน ทำงานอยู่หั้นสองปี ได้เงินอยู่ประมาณสองหมื่นนี่แหละอีหลี
สองปีนะ
อืมสองพันสองหมื่น
แล้วก็เปลี่ยนอีก
ฮะ
ไปทำงานแถวมันแบบว่า
เป็นอะไร
อยู่แถวใดบ่อน งานแรกที่เริ่ม
งานแรกที่เลิกอยู่ ตลาดเทเวศเด้อพี่น้อง ใกล้กับวังมันนั่นแหละพี่น้องก็สิรู้ตลาดเทเวศนะ บ่ไกลกันปานใดกับมันสนามหลวงกับมันนะ กับอิหยังบ่ ประชาธิปไตยอิหยัง <laughs> ข้อยก็บ่รู้ข้อยก็อยู่เฮิงอยู่แต่กี้หักมาบ้านแล้วก็อยากลืมอิหยังบ่ นั่นแหละ
สนามหลวง
อืมใกล้กันกับสนามหลวงเวลาอั่นเขาเจ้าอิหยังก็ก็ได้ยินคือว่า ไปอยู่แต่พุ่นแหละพี่น้อง อยู่แต่น้อยๆจนใหญ่ คือชีวิตนั้นไปเป็นสาวอยู่กรุงเทพเลย <laughs> หากบ่ได้ฮู้ไปกรุงเทพก็บ่ได้ไปไสพี่น้องเอ้ย อยู่เฮ็ดงานตื่นเช้ามาเฮ็ดงานเปิดร้านขายข้าวขายอันกับข้าว
เฮ็ดงานเริ่มแรกเฮ็ดงานหยังเกาะ
เอ้าเฮ็ด <laughs> เว้านี่แหละนี่เริ่มแล้ว
ขายกับข้าวนี่
แม่นขายกับข้าวเป็นเด็กเสิร์ฟเขาเจ้าเป็นลูกมือเขาเจ้าหั่นเด้
วันละเท่าใดวันละสองร้อย
ได้เป็นเดือนยังว่าเดือนละห้าพันยังว่า
วันละร้อยกว่าบาท
บางเทื่อก็ขายได้ขายดีก็ได้เพิ่นให้อยู่ ก็ตื่นแต่ตีสี่ตื่นแต่ดึกๆว่ะพอตื่นอีหลีก็ตีสามแล้วพี่น้องเอ้ยตีสี่เปิดร้านเด้
อืม
เลิกงานมาก็บ่ายสองโมงได้นอนเลิกงานมาแล้วก็เฮ็ดอันหยังวะเฮ็ดงานบ้านให้เพิ่นต่อแต่บ่ได้หยุดจนฮอดหกโมงเจ็ดโมงก็ได้นอนแป๊บเดียวนะ
แสดงว่าไปล่องอยู่แถวกรุงเทพน่ะหลายปีเติบ
อื้อแม่นพี่น้องเอ้ย
เราก็เกือบได้ไปกันพี่น้องคันบ่คาเรียนก็จนสิได้ไปเฮ็ดพาสปอร์ตลงแหละแต่ว่าบุญบุญบ่ฮอดพู้นบุญหรือจั่งว่า
บุญหรือหยังบ่ไปกรุงเทพก็แรกๆเพิ่นก็ดีอยู่มันน่ะเพิ่นบ่ดี
ไปถูกบ่อนดีก็ดี ไปกรุงเทพก็ได้
โดนแล้วก็คือว่ามันเมื่อยเลยอยู่สองปีก็เลยขอออกมาจากพู้นว่าสิบ่ลงไปอีกก็ได้กรุงเทพนะคือแบบว่าอืมมันบ่บ่นี่คือบ้านเราเด้คือชีวิตต้องเช้ามาทำงานหั้นเด้
นะ บ่มีเวลาเป็นของเจ้าของหั้นนะ มันบ่มีเวลาเฮ็ดหยังก็บ่ได้เฮ็ด
แม่น
ทำงานอย่างเดียว
นั่นแหละแล้วก็หยังต่อบัดนี้เล่าดูอยาก
เอ้า ก็ยัง
ถามมาดู
งานสุดท้ายนี่นะ
งานสุดท้าย
ไปอยู่จักปี
งานสุดท้ายนี่ไปอยู่จักปีสองปีปลายพี่น้อง
งาน งานสุดท้ายนี่นะได
แม่นเลี้ยงเด็กน้อย
เลี้ยงแต่น้อยจนใหญ่
เอ้า เลี้ยงแต่เลี้ยงเด็กน้อยห้าสามสองปีปลาย
ก็คือเพิ่นว่าแหละพี่น้อง บัดสิรู้จักกันก็อยู่
บ่ได้ง่ายบ่ได้ง่ายบ่ได้ง่ายเลยก็บ่ได้ยากเด้อง่ายโพดบ่เลยนั่น
อยู่อยู่ไกลอยู่ไสก็บัดฮอดเวลาฮอดบั้นสิรู้จักกันน่ะก็ง่ายง่าย <laughs> คือหลายหลาย อั่น
คือเพิ่นว่าเพิ่นน่ะเพิ่นเพิ่นโสดมาสามปีเพิ่นว่าเพิ่นน่ะ
สามปี สามปีน่ะแบบบ่ได้คิดหยังนำไผเลยแบบซื่อซื่อเลยอยู่แบบตามธรรมชาติ อยู่ไปเรื่อยเรื่อย
อืม พอมาถึงเราแบบจักเพิ่นว่าเพิ่นเป็นอิหยังถูกชะตาเพิ่นเพิ่นว่าเจ้าบ่ถูกชะตาข้อยบ่ได้คุยนำเจ้าเด้อเพิ่นว่า
ขนาดว่า มื้อก็ยังว่ามื้อที่ อั่น ขอเป็นเพื่อนมาเข้าไปส่องหน้าปกก็ อื้อหือ ถูกชะตาแล้ว
อื้อหือแล้ว
นั่นแหละ
แรกมันก็อยากกันคุยๆแหน่จักหน่อยบ่ได้ยอมอยากเว้านำได้นี่นะก็เล่นโตเล่นโตเก่งกว่าแม่หญิงอีกสิบอก <laughs> สิบอก
ก็ขี้คุยนี่แหละนะพี่น้องบ่รู้แบบว่า คือเราก็ต้องพังเบิ่งหยังซะก่อนแหละ ตามอันนั้น
ฟังสถานการณ์หั้นนะ
ตามสถานการณ์
คุยแบบอืม
นั่นแหละที่พี่น้องที่มาก็สิได้รู้จักกันจนคุมื้อนี้ก็รู้จักกันทาง YouTube
ผ่านช่อง YouTube เนาะ
ทาง YouTube แต่ก็แต่ก็นี่เป็นคนติดต่อหา ซึ่งเราบ่ได้รู้หยัง
โอ้เบิ่งดูนะว่า
อีหลีเด้อวะ
โอ้ยข้อยเลย
แม่นแล้ววะเว้าเว้าความจริงอีหลีเด้อนี่นะ
เอออันข่อยก็ทักไว้ซื่อทักไว้สบายดีเฮ็ดซื่อๆเพิ่นก็ทำนั่นทำนี่มีแฟนแล้วบ่แม่แม่นอยู่บ่
แม่นก็ถามแหล้วเนาะผู้สาวทักมาไผสิบ่ถามเนาะพี่น้อง
ทักแรกก็ถามบ้านก่อนคือเพิ่นคิดว่าเราสิอยู่ไกล
ก็ถามว่าบ้านใหม่ว่าซั้น เอ้าบ้านใหม่ก็ใกล้กับบ้านเรานั่นตั่ว
อืม
อยู่ใกล้ๆกันนะ
รู้จักกันมาจักเดือนแล้วบัดนี้เอ้าเอ้า
จักเดือนแล้ววะ
จำบ่ได้แล้วพี่น้องมีเรื่องกันแล้วเนี่ย
สี่
เอ้า
สิเข้าห้าแล้ว ฮอดวันที่ยี่สิบห้านี่รู้จักกันห้าเดือนเต็มบ่แม่นบ่
แม่น
<laughs>
รู้จักกันไว
ฮอดวันที่ยี่สิบห้าน่ะรู้จักกันแค่ห้าเดือนเด้พี่น้อง ห้าเดือนก็แบบว่าได้เว้าได้คุยกันแล้วมันก็ลึงกันเร็วเร็วหั้นนะ
อืม
เรื่องเว้าได้คุยแล้วได้ไปไปหั้นมานี่นำกันแบบปกติมันลึงกันปกติหั้นแหละพี่น้อง เป็นแบบมีหยังก็เว้ากันคุยกันแล้วมันก็เลยลึงกันเร็ว
อันที่ว่าสร้างน่ะบ่ได้บ่ได้แบบว่าสร้างแบบอันนั้นใดคือว่าแบบสร้างเราอืมเออ
ไม่ฮักก็ว่าฮักแม่นสิว่าซัง
เอ้าก็บ่อืมแต่กี้ก็บ่ได้มักปานนี้หั้นบ่แต่นี้ก็อย่าสร้างเลยเด้อพี่น้องแต่กี้ก็อันนั้นอยู่ก็มีส่วนสร้างแล้วก็มีส่วนมักแหน่จักหน่อยฉันบ่คนมันน่ะมันก็บ่ทักหาแต่ว่าน่ะบ่ขอเป็นเพื่อนบ่อยากรู้นะ ก็มักเพิ่นอยู่
อยากรู้
เห็นหลายเทื่อ
โอ้ ไปรู้จักกันญ้อนคลิปไถนาเลขสองพี่น้องเอ้ย
มีประโยชน์
ซึ่งเราก็แบบบ่แบบเป็นบ่กล้าบ่กล้าคบไผหั้นนะพี่น้องแบบสไตล์ก็คือที่เห็นแบบเป็นคนง่ายง่ายหั้นนะ
ว่าเพิ่นว่าเพิ่นน่ะ
ง่าย คือ
บ่กล้าคบแต่ว่าตัวเองบ่บ่มีเพิ่นว่า
เอ้อ ฐานะเราก็คือที่เห็นแบบ มันจักสิว่าแนวใด <laughs> เว้าบ่เป็นเลย ย้านดูแลไผบ่ได้หั้นนะนั่นแหละที่
อืมเพิ่นเว้าแต่ตอนแรกๆแม่นอยู่
สถานการณ์แบบย้านดูแลไผบ่ได้ก็คือตั้งที่พี่น้องเห็นแบบมันก็ง่ายง่ายหั้นนะ มีก็กินบ่มีแล้วก็แล้วไปคือเราแบบง่ายอีหลีแหละ แปลว่าบ่ได้ อั่น บ่ได้ บ่ได้หรูหรา บ่มีคำว่าหรูหรา อยู่แบบง่ายง่ายสบายสบาย
<laughs> สินั่งแม่แบบนี้นะมึนตีนเด้อพี่น้องมึนขา แบบว่ามึนโยกสวดสวดเลย
นกก็ยังบ่นอนอยู่โพดอีหลี
<laughs> ตากล้องบ้านตากล้องมันหกหลายหลายบ่ได้เลี้ยงไว้ดอกมีคนคอมเมนต์ว่าตากล้องเลี้ยงไว้บ่บ่ตากล้องบ่ได้เลี้ยงมันมาอยู่เองมันจะสิเฮ็ดจั่งใด
เต็มอยู่แท้
แม่ กินบักบ่แม่ก็ไอ
มักกินนกโมเด้
เดี๋ยวจอดชื่อแหน่ชื่อแหน่
และเพิ่นถามมารู้จักกันได้ใดว่าซั้น นั่นแหละรู้จักกันทาง
ผ่านช่องทาง
โลก
YouTube
โซเชียล YouTube แล้วก็คุยกันทาง Facebook แล้วก็
แม่น
ฮ้ายกันอยู่ตลอดพี่น้องเอ้ย
ได้เฮ็ดเฮ็ด คือเฮ็ดนั่นแหละพี่น้องเชื่อกัน
ฮ้ายกันอยู่ตลอดเลยพี่น้องเอ้ย
คือมือก็พาได้ เทื่อก็ดียามนี้ก็ดีดี
ยามดีก็ดีดีได้คือสิบ่ฮ้ายกันเดะ พยามร้ายก็คือสิบ่ดี
ยามหายเห็น แมงมีนี่แหล้วอย่างนี้แนมเบิ่งหัวหน้า
ยาม ยามร้ายเพิ่น หากเราบ่ค่อยร้ายดอก
เพิ่นหายเพิ่นก็หายเป็นคือกันเพิ่นว่าแสดงออก
เราบ่ค่อยร้ายเราก็
แต่แบบ ค รึ้มๆแบบ แต่หูนะเบิ่งหน้าเบิ่งตา
เงียบเงียบ
แล้วเขาเงียบใส่อยากตายสักก็ว่าแบบ <laughs> นี่นะ
มาเบิ่งหน้าบัดนี้
แนวใด แนวใดต่อ
นั่นแหละพี่น้อง เพิ่นหลายคนเพิ่นคอมเมนต์มาแต่โดนโดนแล้ว เราก็สิมีโอกาสมีเวลา
จักหน่อยเพิ่นก็เมื่อแล้วแต่สิเมื่อผา
เมื่อไรน้ำก็บ่ได้อาบ สิมาอาบน้ำนอน
ที่มาส่งอ่ะมันตอนนั้นน่ะมาส่งแล้วก็กลับนั่งพักผ่อนแป๊บนึงแล้วก็กลับ
ตอนนี้ก็สิบเก้า สิบแปด
บ่ได้บ่ได้อยู่นำกันดอกพี่น้องเอ้ย
นาฬิกากว่ากว่า
พี่น้องบางคนว่า
แค่มาส่งแล้วก็ อันนี้ก็ถือโอกาสมาอัดคลิปให้พี่น้องซื่อซื่อ คันแม่นว่าเมือแล้วล่ะ
แม่นเพิ่นน่ะเพิ่นเมื่อแล้ว
นั่นแหละ เสียงนกก็ยังบ่นอน ยังวันเว็นอยู่เดะพี่น้อง นกยังบ่นอนเลย
พี่น้องมีคนหนึ่งถามว่าอยู่นำกันเลยบ่บ่ทันได้ บ่ทันได้อยู่พี่น้องเอ้ยคือไปมาหาสู่กันซื่อๆแต่ยามกลางเว็น
แม่น
ไปยามคืนก็เมื่อเพิ่นก็เมื่อนอนบ้านเพิ่นคือเก่าหั้นแหละ
นั่นแหละ ตามอันนั้นบ่ได้มาอยู่ดอก
หลายคนก็ว่าสิคือสิอันน่ะไวว่าเด้ <laughs> บ่แม่นเด้อพี่น้อง ก็บ่ได้ไว
อย่าพาคิดไปไกลบ่ได้ไวดอกพี่น้อง ช้าช้านะ
พี่น้องบางคนมันถาม ก็ว่าอั่น
อยู่แต่ยามอยู่หั้นแหละพี่น้อง
อยู่
ยามกลางวันหรือไปก็ ก็อยู่ คือแบบ
แม่น
บางทีก็โดนๆมาเทื่อหนึ่งก็ไปมาสี่ห้ามื้อสี่มื้อพี่น้องเอ้ย
อืม
สี่มื้อจะได้พ้อกันเทื่อหนึ่งบางทีนะสี่มื้อห้ามื้อ
สี่มื้อห้ามื้อจังมาเลย
จั่งมานั่นแหละ
มื้อบ่ได้มากับนี่แหละโทรหากันตลอดอยู่พี่น้อง
เมื่อได้หายกันก็อิ่มซิมพี่น้องเอ้ย
โอ้ไอ
โอเคพี่น้องพอส่ำนี้แหละไว้ถ้าสร้างแล้วมีคำมีคำถามหยังอยาก
เดี๋ยว
รู้
Happy birthday บ่าวดาวเอาเทียนมาคือเก้าโอ้ยเบิ่งหน้าเจ้าของอ่ะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นคู่มื้อนี้ตากล้องกินหลายไปกินหลายหลาย
โอเคพี่น้องไว้พ้อกันใหม่ผู้ใดมีคำถามหยังอยากถามก็คอมเมนต์ใต้คลิปใต้คลิปได้เลยนั่นแหละพี่น้องถ้าอยากให้เฮ็ดคลิปแนวใดคลิปคลิปหยังก็คอมเมนต์ได้แต่ว่าอันอยากเบิ่งข้างนอกของบ้านนี่ก็ไว้มื้อหน้าพู้นแหละ
ทำยังมีคำแล้วพี่น้อง
มันค่ำแล้ว
หลายคนหลายคนถามว่าคือฮักกันไวแท้กับกะสำหรับเฮาเนาะมันก็บ่ไวปานใดคือแบบ
มันก็บ่ไวดอกคือเป็นหยังจั่งว่านั้นเราคือเราก็แบบอยู่คนเดียวมาอั่นตลอดคือบ่มีผู้เว้าผู้จาอิหยังนำก็พอได้มาพ้อแล้วก็
เพิ่นว่าเพิ่นน่ะเหงาเพิ่นว่า
คุยกันแล้วก็
พอมีหมู่เว้าแล้วก็บ่เหงา
ได้เว้ามีหมู่เว้าแล้วแล้วก็อยากเว้านำบัดนี้ของ
ติดก็ว่าได้
อื้อติดก็ว่าติด
อ้าวสิว่าจั่งใดซะ
อือติดก็ติด <laughs> นั่นแหละพี่น้องก็คือคุยกันคุมื้อคุมื้อแต่ว่าให้ไปน่ะก็บ่ได้คุมื้อดอกมาหาก็สี่ห้ามื้อคือเว้าหั้นแหละ
แม่นเนาะ
คิดฮอดแรงแรงพู้นแหละจั่งมาหาก็ได้
หวานอีกแล้วพี่น้อง
บักโมบ่สุกก็เลยว่าแนวนี้
ผมว่าฝ่ายกินแต่ของมาโม
โอเคพี่น้องไปแล้วเด้อไว้พ้อกันใหม่
ผู้ใดมีคำถามหยังก็ตากล้องสิเข้าไปอ่านเบิ่งพี่น้องบ่ฮู้เว้าผิดเว้าถูกก็ขอโทษหลายๆบ่บ่ม่วนบางคำก็ขอโทษหลายๆไปแล้วพี่น้องขอบใจเบิดสุขุสุคนไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายคุณคลิป